น้องด้วยที่แบบว่าเลี้ยงลูกได้เก่งมาก แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมหมอบุ๊คที่
หล่อมากเหรอคะ
เราเปิดใจได้ไหมไอ้เรื่องหล่อหล่อมากอยู่แล้วแหละหล่อจนแบบเราก็แบบอุ้ยอิจฉานะคือชื่นชมที่แบบว่ารักลูกรักน้องเติมเต็มกับใจใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือแบบว่าน่ารักมากขอบคุณเลยที่แบบว่า
ขอบคุณจริงค่ะพี่เจนขอบคุณเขา
เนาะมันมันมันซึ้งใจเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะมารักลูกเราได้
ใช่ใช่
เป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่นะคะที่เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามของแฟนคลับค่ะสำหรับหมอบุ๊คกับสาวขนมศศิกานต์คู่นี้ก็เพิ่งจะกลับมาจากทริปต่างประเทศที่ไปพร้อมกับครอบครัวแล้วก็คนสนิทนะคะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็เสิร์ฟหวานกันต่อแบบไม่มีพักเลยทีเดียวละค่ะอย่างล่าสุดนะคะทั้งคู่ก็ควงคู่กันไปไลฟ์ขายของในเทศกาลเจนนี่ที่บ้านของสาวเจนนี่รัชนกต้องบอกเลยว่าความสวีทเนี่ยทำเอาสาวเจนนี่ของเราแล้วก็แฟนๆค่ะพากันอิจฉาหนักมากโดยเฉพาะก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่เจนนี่ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวตอนที่เห็นหมอบุ๊คค่ะออกสเต็ปแดนซ์แบบจัดเต็มชนิดที่ว่า no สน no care นะคะแล้วก็มีช็อตชวนซึ้งที่สาวเจนนี่นะคะก็มีการเผยความรู้สึกถึงทั้งคู่ชื่นชมไปยังหมอบุ๊คค่ะที่รักขนมมากๆโดยเฉพาะการรักลูกๆของขนมไปด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ประทับใจสุดๆไปเลยและเจนนี่เองค่ะก็บอกเลยว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของเด็กๆด้วยนะคะเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีโอกาสเนี่ยพาเด็กๆได้มาเจอกันว่าแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราตามไปชมโมเมนต์นี้กันเลยค่ะ
น้องด้วยที่แบบว่าเลี้ยงลูกได้เก่งมาก แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมหมอบุ๊คที่
หล่อมากเหรอคะ
เราเปิดใจได้ไหมไอ้เรื่องหล่อหล่อมากอยู่แล้วแหละหล่อจนแบบเราก็แบบอุ้ยอิจฉานะคือชื่นชมที่แบบว่ารักลูก
ใช่
รักน้องเติมเต็มกับใจใจ
ใช่ค่ะ
คือแบบว่าน่ารักมากขอบคุณเลยที่แบบว่า
ขอบคุณจริงค่ะพี่เจนขอบคุณเขา
เนาะมันมันมันซึ้งใจเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะมารักลูกเราได้แล้วแอบไปเห็น
ใช่ใช่
moment หลายๆ moment ที่หมอแบบว่า อุ้มน้องดูแลน้องเหมือนทุกครั้งที่น้องๆเจอหมอน้องๆก็จะรู้สึกดีใจ
ใช่ ใช่ค่ะดีใจ
ไม่ได้รู้สึกว่าเออหมอเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เขาก็อยากให้แบบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนใจใจกับเติมเต็มเพราะว่าบ้านเนี้ยเอฟ
ขอบคุณค่ะพี่เจน
ซี เติมเต็มกับใจใจ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยูจินดูทุกวัน
อยากพามาเจอมากเลยแต่ว่าหลับไปแล้วจริงๆอยู่กรุงเทพนะคะ
เฮ้ยวันหลังอีกแล้ว
ใช่ทั้งคู่เลยเพราะเพิ่งกลับมาจากเที่ยวเมื่อคืนคืน
มาตอนเย็นๆอีกสักรอบพาเด็กๆ
ได้ค่ะ
ใช่
มาคนน่าจะเยอะ
เพราะว่ายังอยู่นอนอยู่กรุงเทพแต่ว่าถ้ามาตอนนี้คือหลับไปแล้วใช่สองคนเลยทั้งคู่
น่าจะคนดูเยอะ สองคนเหรอนะ แล้วไปไหนกันมาเนี่ยไปไป
ไปเที่ยวมาค่ะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ค่ะใช่
เที่ยวไหนคะ สนุกไหม
สนุกมากเลยเด็กคือเราเห็นลูกยิ้มเนาะ
สัมภาษณ์ก่อนทุกคนคนกำลังขึ้นนี่อยากรู้
เราก็มีความสุขแล้วคือเอาจริงๆอ่ะมันเกิดจากว่าหนูอะกับพี่บุ๊กสัญญากับใจไว้ต้นปีว่าถ้าปีนี้แบบมีหาตังค์ได้จะพาไปเที่ยว
พาน้องไปด้วยเหรอเนี่ย
ไปด้วยค่ะทั้งสองคนเลย แล้วก็ไปไปทั้งบ้านเลยค่ะ
เฮ้ย หมอรักขนมตรงไหนอยากรู้
ชอบนิสัยครับ ใช่คนน่ารัก
สวยไหม
สวย
สวยแบบเหมือนอาบน้ำวันหนึ่งสิบรอบ
ใช่
พี่พี่ลองหันกลับมาทางนี้
ครับ <laughs>
มันอาบน้ำยัง
ด้านแฟนๆ แล้วก็บรรดาชาวเน็ตนะคะแห่เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว อย่างบางคนบอกเลยค่ะว่าปีนี้มันเป็นปีของยายหนมกับพี่บุ๊กจริงๆนะ มีแต่คนรักแล้วก็คนเอ็นดูค่ะ ตั้งใจรอดูพี่หมอกับมี๊หนม ตอนเจนนี่พูดน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ปลื้มใจแทนน้อง ขอบคุณด้วยค่ะน้องเจนนี่ที่พูดดีมากๆ รักรักรักนะคะ บางก็เข้ามาชมว่าพี่หมอเนี่ยอบอุ่นมากจริงๆค่ะหมอบุ๊กดีมากจริงๆ หมอจับมือขนมตลอดค่ะแบบให้รู้ว่ารักจริงอบอุ่นมากๆ บางก็เข้ามาอวยพรเลยนะคะว่าขอให้เงินเข้ารัวๆค่ะ รวยเป็นพันล้านเลยนะคะ ชื่นชมในความน่ารักของพี่บุ๊กมากๆ ขนมก็พูดน่ารักจังเลยค่ะ ชื่นชมคุณหมอค่ะรักลูกเขาด้วย อันนี้น้อยคนจะทำได้นะคะ คนแบบนี้ต้องขอชื่นชมดามใจขนมได้ดีรักกันมากๆนะคะ ตลอดไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ จากบรรดาแฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตค่ะ ที่เข้ามาชื่นชมในไลฟ์ครั้งนี้นั่นเอง